ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า โอกขาสูตรสูตรที่ว่าในเรื่องการเจริญเมตตาจิตเพียงชั่วขณะย่อมมีอานิสงส์อย่างมาก ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลใด พึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเช้า บุคคลใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง บุคคลใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเย็น บุคคลใดพึงเจริญเมตตาจิต ในเวลาเช้าอย่างน้อยเพียงขณะ การหยดน้ำนมโค บุคคลใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยง อย่างน้อยเพียงขณะการหยดน้ำนมโค หรือบุคคลใด พึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็น อย่างน้อยเพียงขณะการหยดน้ำนมโค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้ว3 ครั้ง ในวันหนึ่งนั่นอีก ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ จักทำให้มาก ทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้ง ทำให้ตั้งมั่น สั่งสม ปารภดีเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่16ข้อที่216หน้าที่215อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเทียบเคียงกับการ ให้ทานและการ เจริญเมตตาเจโตวิมุตติตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ก็เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง อาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ประพฤติปฏิบัติธรรมดีแล้วจงมีความสุขมีความเจริญตามธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้วเจริญพร